สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง ในวันนี้เราได้สินค้าเป็นภาษาจีนมาหนึ่งอย่างนะครับ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนแรกเป็นภาษาอะไรครับ ก็คือสันนิษฐานว่าเป็นภาษาจีน แต่วันนี้เราก็จะมาใช้เครื่องมือในการแปลภาษา ซึ่งทุกคนก็คือมีอยู่แล้วใน โทรศัพท์นะครับ ก็คือจะเป็น โปรแกรม Chrome นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้งานกันยังไง ขั้นแรกในหน้าจอเราก็ไปเลือกคำว่า Chrome นะครับ ด้านซ้ายนะครับ เราก็จะใช้โปรแกรม Chrome เนี่ยเป็นตัวแปลนะครับ เพื่อนๆจะเห็นมุมด้านขวานะครับ ที่เป็น รูปกล้องถ่ายรูปก็ให้เรากด ไปมุมด้านขวาตรงนั้นนะครับ เพื่อเราจะเริ่ม ใช้โปรแกรมกันนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นเราก็จะเปิดไปที่ฟังก์ชันกล้องนะครับ เพื่อแปลภาษา นี่นะครับ เบื้องต้นเขาก็จะแปลภาษาให้เราเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ด้วยว่า ภาษาที่ใช้นั้นก็คือเป็นภาษาอะไรนะครับ สรุปว่าภาษาที่ใช้เนี่ยเราจะ ดูข้างบนนะที่เขาเขียนว่าตรวจภาษา มันก็จะสักพักมันก็จะขึ้นเป็น ภาษาจีนแล้วก็แปลเป็นไทยนะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่เรา ได้แล้วเราก็ กดไปที่ ภาพเพื่อโฟกัสนะครับ เพื่อว่าเขาจะได้ให้เห็นคำแปลตรงนั้น เบื้องต้น เราก็รู้แล้วว่า ไอ้เนี่ยที่ว่า วัตถุตรงนี้คืออะไรก็คือเป็นน้ำยาปรับ น่าจะเป็นเบกกิ้งโซดาหรือเป็นน้ำหอมนะครับ เป็นของจีนนะ เหมือนกับน้ำยาซักผ้าขาวอะไรประมาณนั้นนะฮะเนี่ย คำแปลคำอะไรก็มีกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เราใช้เนี่ย ก็ให้เราเนี่ยอย่าเลื่อนเร็วนะครับ ก็คือ ให้เขาโฟกัสไว้สักพักหนึ่ง เพื่อว่าโปรแกรมก็จะได้ ทำงานแปลภาษา แล้วก็เราก็ อ่านไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ อ่านไปเรื่อยๆได้เลยว่า แบบนี้คืออะไรแบบไหนวิธีการใช้นะครับ ก็นี่ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ มันใช้งานแบบนี้นะครับ ก็นี้เบื้องต้นที่เราเห็นมันมี ซักมือแล้วก็ซักเครื่อง ตอนนี้เราก็เห็นว่าอ๋อซักมือใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้แปลว่าซักเครื่อง ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะบอกให้เราหมดเลยนะครับ เนี่ยก็จะบอกหมดว่าเนี่ยต้องใช้ปริมาณเท่านี้ผสมเท่านี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆ เบื้องต้น นะครับ รายละเอียดต่างๆ เบื้องต้นว่า คุณสมบัติของเขาเป็นแบบไหน ยังไงนะครับ ก็เป็น โปรแกรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีเลยนะครับ ง่ายง่ายมากเลยนะครับ แปลได้ทุกภาษา ถึงแม้ว่าบางอย่างที่แปลนี่อาจจะแบบ 80-90% ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะต้องเอามาเขาเรียกว่า จินตนาการอีกครั้งนะครับว่า ความเป็นไปได้น่าจะเป็นแบบไหนนะ เพราะไม่มีอะไรเป๊ะ 100% แต่ว่าถือว่าเป็นตัวช่วยในการแปลภาษาทำให้เราง่ายขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับก็เขาก็จะบอกทั้งหมดเลยที่อยู่อะไรพวกนี้ แล้วภาษาเนี่ยมันแปลได้หลายภาษามากเลยนะครับ ได้ทั้งหมดเพราะภาษาสากลที่เราใช้ก็ มีไม่กี่ภาษานะครับ จีน ญี่ปุ่น อังกฤษอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดแหละ มันจะมีอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีนะ แล้วก็ง่ายด้วย แล้วก็ ที่สำคัญคือเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท สามารถรู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะต้อง พิมพ์แล้วก็ ค้นหาที แบบนี้ง่ายสบายเลยนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลอง นำไปใช้ดูนะครับ ใครใช้ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามนะครับ ทางเราก็จะมีคลิปต่างๆ ให้เข้ามารับชมอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆ และสวัสดีครับ